ปฏิบัติการซินดูจีนใช้โอกาสทดสอบอาวุธกับขีปนาวุธและเครื่องบินรบที่สร้างโดยรัสเซียและฝรั่งเศส คลังแสงของปากีสถานเต็มไปด้วยยุทโธปกรณ์ของปักกิ่งและมันถูกใช้ทดสอบกับเครื่องบินรบลาฟาของอินเดียและระบบป้องกันขีปนาวุธ เอส สี่ร้อย ในความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาก็เช่นกันมันมอบโอกาสให้จีนวิเคราะห์ว่าจรวดและขีปนาวุธของพวกเขามีประสิทธิภาพแค่ไหนในการต่อกรกับยุทโธปกรณ์ของสหรัฐ สื่อตะวันตกระบุชัดจีนใช้ไทยทดสอบอาวุธไทยเหลืออดกดซ้ำรบกัมพูชาวันที่สิบเอ็ด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์แนวปะทะไทยกัมพูชาดูเหมือนว่าความต้องการที่จะหยุดยิงในเรื่องของการสันติภาพตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้มันคงยังไม่เกิดขึ้นนะครับแม้ว่าทรัมป์จะออกมาประกาศนะครับว่าตอนนี้ทั้งไทยและกัมพูชานะครับจะยุติการโจมตีซึ่งกันและกันตามการประสานงานของ นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จริงในสนามรบมันไม่เป็นอย่างนั้นท่านผู้ชมครับฮุนเซนมีวาสนาได้อำนาจเบ็ดเสร็จปกครองประเทศยาวนานเกือบสี่สิบปีท่านผู้ชมครับหลังจากที่ประเทศเนี่ยนะครับพินาศจากสงครามแทนที่เขาจะสร้างประเทศนะครับและก็ทำให้ประชากรเนี่ยนะครับอยู่ดีกินดีมีการศึกษาเจริญก้าวหน้าเหมือนที่ลีกวนยูของสิงคโปร์นี่นะครับสร้างประเทศจากท่าเรือเก่าๆและสลัมเก่าๆจนเป็นประเทศที่พัฒนาสำเร็จได้แต่ฮุนเซนท่านผู้ชมครับเลือกเส้นทางที่จะแสวงหาประโยชน์เข้ากับตัวและวงวานย่านเครือปล่อยให้ประชาชนยากลำบากนะครับจนปัจจุบันนี่แหละครับแทบจะไม่มีข้าวกรอกหม้อเลยครับเพื่อรักษาอำนาจของตนเองให้ยาวนานที่สุดจนตอนนี้นี่นะครับประเทศกำลังจะสิ้นชาติเพราะว่าผู้นำคนเก่งของพวกเขาในขณะที่ฝ่ายไทยดูเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านมารอบนี้นี่นะครับหลายฝ่ายเหลืออดครับท่านผู้ชมกับความเจ้าเล่ห์ของฮุนเซน ท่าทีอันแข็งกร้าวของฝ่ายไทยต่อสถานการณ์การสู้รบกัมพูชาในรอบใหม่นี่นะครับมันไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าความต้องการเผชิญหน้าใดๆนะครับท่านผู้ชมครับแต่มันเป็นผลจากการสะสมจากพฤติกรรมยั่วยุที่ยืดเยื้อและต่อเนื่องมายาวนานนี่แหละครับในขณะที่ทั้งอเมริกามาเลเซียพยายามกดดันให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงจีนก็เสนอให้หยุดยิงเหมือนกันแต่ไทยกลับเลือกยืนหยัดไม่ถอยท่านผู้ชมครับเพราะว่าเงื่อนไข ในพื้นที่จริงเนี่ยแหละครับมันไม่เอื้อให้ผู้อ่อนแอผู้ถูกรังแกแต่ในทางปฏิบัตินี่นะครับมันมีการล้ำเขตนะครับวางทุ่นระเบิดใหม่อย่างต่อเนื่องและใช้ประชาชนนี่แหละครับเป็นเครื่องมือกดดันแนวหน้า ขณะที่เงื่อนไขในพื้นที่จริงนี่แหละครับมันไม่เอื้อให้เกิดความเชื่อมั่นว่าการหยุดยิงนี่แหละครับมันจะถูกเคารพจากทางฝั่งของเขมรอย่างแท้จริงไทยจึงเลือกต้องยืนหยัดต่อไปท่านผู้ชมครับสถานการณ์ไม่มีผู้ที่อ่อนแออยู่ในสนามเพราะว่าจะถูกรังแกในทางปฏิบัติเพราะว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกัมพูชากำลังทำตัวเป็นผู้อ่อนแอและทำกำลังทำให้ไทยนี่แหละครับเป็นผู้รุกรานเป็นผู้ไปรังแกนะครับความเคลื่อนไหวของชาวบ้านในพื้นที่กรณีพิพาทที่เขมรนำมาเป็นโล่มนุษย์นี่แหละครับเพื่อให้ทหารไทยพยายามผลักดันการล้ำแดนมันคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝ่ายไทยมองว่าการเจรจาใดๆในช่วงนี้นี่ครับไม่ต่างจากการเปิดช่องให้ถูกเอารัดเอาเปรียบซ้ำแล้วซ้ำเล่าแม้ภายในประเทศเนี่ยนะครับมันจะมีแรงกดดันจากฝ่ายค้านก็ตามที่พยายามยกประเด็นขึ้นสู่โต๊ะเจรจาแต่ฝ่ายความมั่นคงยังตั้งคำถามนะครับว่าการพูดคุยมันจะมีความหมายใดหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับยังคงยั่วยุในภาคสนามโดยไม่แสดงความจริงใจในมุมประวัติศาสตร์นี่แหละครับความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยครับแทบทุกครั้งนั้นมันจบลงด้วยความสูญเสียของฝ่ายกัมพูชาเองทว่ามันก็ยังไม่หยุดสร้างเงื่อนไขใหม่ๆให้ความตึงเครียดมันปะทุซ้ำภาพรวมของสถานการณ์นี่แหละครับมันจึงไม่ใช่เรื่องของความเหนือกว่าของทางกำลังที่ไทยนั้นมีความได้เปรียบแต่คือมันคือบทเรียนที่รัฐนี่ครับยังไม่ยอมรับความจริงว่าการยั่วยุจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรนี่แหละครับต่อเนื่องนั้นมันอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างจากอดีตสำหรับไทยนี่แหละครับการไม่ยอมถอยในครั้งนี้ถือเป็นการส่งสัญญาณแรงชัดเจนท่านผู้ชมครับอธิปไตยไม่ใช่ประเด็นที่จะต่อรองได้และความอดทนที่ยาวนานมันก็มีขีดจำกัดเช่นเดียวกัน ขณะที่สถานการณ์ความขัดแย้งในพื้นที่นี่นะครับดูเหมือนว่าฮุนเซนนั้นยังได้รับความช่วยเหลือจากมิตรประเทศจากการที่สามารถยึดอาวุธได้นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับปฏิบัติการซินดูที่จีนใช้โอกาสทดสอบขีปนาวุธนะครับและก็เครื่องบินที่สร้างโดยรัสเซียและฝรั่งเศสคลังแสงของปากีสถานนั้นเต็มไปด้วยยุทโธปกรณ์ปักกิ่งและมันถูกใช้ทดสอบกับเครื่องบินลาฟาของอินเดียและระบบป้องกันขีปนาวุธ เอส สี่ร้อย ของรัสเซียเช่นเดียวกันกับอื่นๆนี่แหละครับในความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาก็เช่นกันมันมอบโอกาสให้จีนนี่แหละครับวิเคราะห์ว่าจรวดและขีปนาวุธของพวกเขามีประสิทธิภาพแค่ไหนในการต่อกรกับยุทโธปกรณ์ของอเมริกาตามรายงานของนิตยสารเดอะวีคนะครับสื่อมวลชนที่มีสำนักงานในนิวยอร์กท่านผู้ชมครับสถานการณ์ปัจจุบันมันมองเห็นชัดเจนเลยนะครับตอนนี้ไม่ต้องปิดบังกันเลยครับว่าจีนกำลังใช้สนามกัมพูชาเนี่ยนะครับทดสอบอาวุธของอเมริกาเพราะว่าก่อนหน้านี้ในพื้นที่การปะทะกันอินเดียปากีสถานนี่นะครับจีนได้ทดสอบของชาติตะวันตกฝรั่งเศสรวมถึง รัสเซียเองก็เป็นหนึ่งในส่วนของการทดสอบและตอนนี้มันเป็นโอกาสดีท่านผู้ชมครับที่อาวุธของจีนจะได้ทดสอบกับอาวุธของอเมริกาหลังจากที่จีนพัฒนาเทคโนโลยีในเรื่องของอาวุธนะครับการผลิตจนสามารถนำมาเคียงบ่าเคียงไหล่ของอเมริกาตามตี้ตามจี้ตูดติดๆในสถานการณ์ปัจจุบันการมีสนามทดสอบจริงเนี่ยแหละครับมันจะส่งคุณูปการที่เป็นประโยชน์ให้กับอาวุธของจีนเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปากีสถานอินเดียเนี่ยนะครับ เจ สิบ แจ้งเกิด พี แอล ก็แจ้งเกิดนะครับเหตุการณ์ครั้งนั้นรวมถึงเรดาร์ต่างๆระบบป้องกันต่างๆของจีนมันแจ้งเกิดมันสามารถทำตลาดได้สถานการณ์ในพื้นที่ไทยกัมพูชาเนี่ยแหละครับจีนก็หวังจะแจ้งเกิดเหมือนกัน ท่านผู้ชมครับสื่อ The Week รายงานนะครับว่าความขัดแย้งระหว่างสองชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มันลุกลามเนี่ยนะครับกัมพูชาพึ่งพาการใช้ปืนไรเฟิลและก็ระบบจรวดปืนใหญ่ในการสกัดกั้นของกองทัพไทยที่มีแสนยานุภาพเหนือกว่าเนี่ยครับกัมพูชาพึ่งพาระบบยิงจรวดหลายลำกล้องนะครับ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันก็เป็นของสหภาพโซเวียตรวมถึงการอาจจะใช้งาน พี เอช แอล ศูนย์สาม ของจีนนี่แหละครับในขณะที่เพื่อนบ้านนี่แหละครับที่ไม่เป็นมิตรนั้นก็ส่งเครื่องบินรบขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นบ้าเป็นหลังเหมือนกันการขึ้นบินของ เอฟ สิบหก และกิฟเพนดูเหมือนมันสร้าง คุณูปการต่อการทำลายล้างในเรื่องของคลังอาวุธคลังกระสุนศูนย์บัญชาการของทางฝั่งกัมพูชาได้อย่างเป็นกอบเป็นกำไร้การต่อต้านจากทางฝั่งของกัมพูชาท่านผู้ชมครับสื่อเดอะวีคระบุนะครับว่าจีนคือผู้จัดหาด้านกลาโหมรายสำคัญของกัมพูชามานานกว่าสองทศวรรษโดยเฉพาะขีปนาวุธ พี เอช แอล ศูนย์สาม เนี่ยนะครับของพนมเปญถูกคำให้จำกัดความว่ามันเป็นภัยคุกคามหลักของไทยอาวุธชนิดนี้เนี่ยครับมันมอบศักยภาพโจมตีแนวลึกแก่กัมพูชาในขณะที่มันสามารถพุ่งไปได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรในรุ่นที่ไกลที่สุดนะครับเช่นเดียวกับจรวดและลำกล้องนี่แหละครับทั้งไทย เก้าสิบ บี ที่ติดตั้งบนลูกบรรทุกที่เป็นส่วนหนึ่งของแผนโจมตีของกัมพูชาท่านผู้ชมครับทั้งนี้รายงานดังกล่าวระบุนะครับว่าจรวดเหล่านี้มันสามารถยิงเข้าใส่ดินแดนไทยด้วยพิสัยการทำการ สี่สิบ กิโลเมตรพูดง่ายๆก็คือจีนยังเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทางฝั่งของ กัมพูชาในการที่จะตอบโต้กับไทยความสัมพันธ์ของไทยจีนกว่า ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาดูเหมือนมันไม่มีประโยชน์อะไรท่านผู้ชมกับสถานการณ์ล่าสุดรายงานของสื่อยังระบุนะครับว่าขีปนาวุธต่อต้านรถถังที่ไทยนั้นยึดมาได้นะครับ จี เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สอง อาร์ แอล รุ่น ห้า ของจีนนี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ทันสมัยมากที่สุดอารมณ์มันก็เหมือนขีปนาวุธจาวาลินของทางฝั่งอเมริกาที่มอบให้กับยูเครนในการไปทำลายรถถังของรัสเซียในช่วงต้นของสงครามและจีนนี่แหละครับก็ต้องการจะนำแกมหนึ่ง ศูนย์สอง อาร์ แอล ซึ่งมันก็ลอกแบบมาจากจาวาลินของอเมริกานี่แหละครับมาทดสอบสนามรบจริงที่ไทยเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่เพิ่งการเพิ่งผ่านการผลิตมาใหม่ๆการที่ไปยึดได้บนเนินห้าร้อยนี่นะครับจากชาติเพื่อนบ้านเราเมื่อที่สิบสี่ธันวาคมนี่แหละครับซึ่งขีปนาวุธเหล่านี้สามารถใช้งานได้จริงทั้งหน่วยทหารราบหรือว่าติดตั้งบนยานพาหนะสำหรับยิงเคลื่อนที่ทั้งนี้กัมพูชาพึ่งพิงกระสุนนำร่องที่มีความแม่นยำพิสัยไกลนี่นะครับในความหวังชิงความได้เปรียบเหนือทหารไทยถ้าเผื่อมีรถถังของไทยเข้ามาในพื้นที่แถบนี้แต่ดูเหมือนมันเกิดขึ้นมันไม่เกิดขึ้นจริงเพราะว่าไทยถล่มฐานทัพและก็ยึดพื้นที่ฐานทัพที่ช่องอานม้าเนินห้าร้อยได้เลยครับและก็นำมาซึ่งการยึดอาวุธของจีนในครั้งนี้ซึ่งมันก็เป็นการประจานจีนไกลๆเนี่ยครับว่าจีนสนับสนุนนะครับกัมพูชาอย่างออกหน้าออกตาในขณะที่กัมพูชาพึ่งพาอาวุธที่ผลิตจากจีนในนั้นเนี่ยเลยครับมันยังมีปืนใหญ่ ห้าสิบเก้า ไอ ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงไทยหกสิบหกทางไทยก็ใช้เครื่องบิน เอฟ สิบหก เนี่ยครับทำลายฐานที่มั่นต่างๆของศัตรูเครื่องบินเหล่านี้ก็ใช้ระเบิดมาร์คแปดสิบสองซึ่งก็ผลิตในอเมริกาติดตั้งระบบนำวิถีความแม่นยำสูงมันกำจัดได้ทั้งปืนใหญ่และก็จรวดหลายลำกล้องและดูเหมือนสถานการณ์ตอนนี้การรบก็ยังเกิดขึ้นแต่อาจจะไม่หนักหน่วงรุนแรงแต่แนวทางตัวเหมือนไทยตอนนี้ชัดเจนนะครับยังแข็งแกร่งที่ต้องการที่จะรบกับกัมพูชาต่อไปหวังจะกำลาบกัมพูชาให้ราบนี่แหละครับแต่ดูเหมือนถ้าเผื่อเพื่อนสนิทของกัมพูชาอย่างจีนยังส่งอาวุธให้อย่างไม่ลดละนี่แหละครับสถานการณ์การสู้รบมันอาจจะยืดเยื้อนะครับมากกว่าสองอาทิตย์ก็เป็นไปได้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ